สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับช่อง TTK Studio เนื่องจากมีคนขอมาให้ทำประวัติของชายคนนี้ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจยังไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร มีฝีมือมากขนาดไหน ซึ่งบางคนก็ได้ดูแค่อนิเมะ จึงยังไม่รู้ว่ายังมีอีกหนึ่งคนที่เป็นอัจฉริยะของจักรวาลสเเลมดั้ง
สแลมดัง
วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของชายที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดในวงการบาสม.ปลายของญี่ปุ่น ถึงขนาดหาคู่แข่งไม่ได้ จนต้องไปเรียนต่อถึงอเมริกา เพื่อที่จะมีคู่แข่งที่ทัดเทียมกับความสามารถของเขา และในวันนี้เราจะมารู้จักกับชายคนนี้ ทั้งประวัติความเป็นมาทำไมถึงเก่งไม่เกรงใจใครเลย เคยตบทั้งเซนโดและรุคาว่ามาแล้ว และเราจะมาพบกับคิตาซาวะ ซาวาคิตะ เอคิจิ อยู่ชั้นม.5 สวมเสื้อยูนิฟอร์มเบอร์ 9 ของทีมเทคโนซังโน เล่นในตำแหน่ง small forward มีส่วนสูงอยู่ที่ 189 เซนติเมตร และน้ำหนักอยู่ที่ 67 กิโลกรัม และเป็นเอสของทีมตั้งแต่อยู่ม.4 ซาวาคิตะได้รับการปลูกฝังในการเล่นบาสตั้งแต่ยังเป็นทารกจนถึงอายุ 5 ขวบ แป้นบาสสำหรับเด็กก็ไม่สามารถเอาฝีมือของซาวาคิตะอยู่แล้ว จนพ่อของซาวาคิตะเองต้องหาบ้านใหม่ที่มีแป้นบาสสำหรับผู้ใหญ่ เพื่อให้ซาวาคิตะเล่น และด้วยการดวล1ต่อ1กับพ่อเขาตั้งแต่เด็กในการเล่นบาสทั้งเช้าและเย็น จนมาถึงตอนซาวาคิตะอายุครบ 14 ปี เขาก็สามารถเอาชนะพ่อตัวเองได้ และเมื่อเข้าม.ต้น ซาวาคิตะที่เข้าชมรมบาสก็ถล่มรุ่นพี่ที่โรงเรียนซะย่อยยับ จนไม่เหลือชิ้นดี จนทำให้รุ่นพี่ไม่พอใจ และพากันลุมแขกซาวาคิตะ เมื่อจบม.ต้น ซาวาคิตะได้เข้าเรียนที่เทคโนซังโน เมื่อซาวาคิตะเข้าทีม มันทำให้ทีมซังโนที่เก่งอยู่แล้ว กลายเป็นทีมที่เก่งที่สุดในญี่ปุ่น จนไม่สามารถมีใครแข่งหรือต่อกรด้วยได้ และซาวาคิตะก็ได้แสดงฝีมือในอินเตอร์ไฮจนได้ชื่อว่า rookie เบอร์หนึ่งของประเทศ แถมทีมซังโนยังเคยถล่มทีมไคนันจนแต้มห่างเกิน 20 แต้ม และได้แชมป์อินเตอร์ไฮในปีนั้น ทั้งๆที่ซาวาคิตะอยู่แค่ม.4 และในเนื้อเรื่องยังมีการบอกว่า แม้แต่เซนโดเองที่เป็นอัจฉริยะแห่งทีมเรียวนันก็ยังไม่เคยชนะซาวาคิตะแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งปีต่อมาในการแข่งขันที่ทีมซังโนต้องเจอกับโชคุในการแข่งซาวาคิตะได้เจอกับกระจกที่สะท้อนตัวเองอย่างรุคาว่าที่ชอบเลี้ยงเดี่ยวฉายเดี่ยวและบ้าระห่ำจอมทำคะแนนเหมือนกันซาวาคิตะจึงคิดจะสั่งสอนรุคาว่า แต่ซาวาคิตะดันโชว์ความงี่เง่าออกมาจนรุคาว่างงว่าผู้เล่นที่เก่งที่สุดทำไมงี่เง่าขนาดนี้จุดอ่อนของซาวาคิตะก็คือสมาธิสั้นนั่นเองเพราะการเล่นบาสแบบดวลเดี่ยวตั้งแต่เด็กทำให้การเล่นบาสแบบทีมดูอ่อนลงไปนิดหน่อยแต่เมื่อซาวาคิตะรวบรวมสมาธิได้ 100% เขากลายเป็นสัตว์ประหลาดจอมทำคะแนนที่แบบไม่สามารถมีใครป้องกันได้และผ่านทุกคนไปทำแต้มได้อย่างง่ายดายและเคยหลบผู้เล่นโชคุถึง 5 คนเพื่อไปทำแต้ม แม้แต่อาคางิ รุคาว่าหรือซากุรางิที่พยายามป้องกันก็ไม่สามารถป้องกันกับชายคนนี้ได้และยังไม่มีใครสามารถหยุดซาวาคิตะในการแข่งได้เลย จนกระทั่งซากุรางิที่ป่วนสมาธิของซาวาคิตะจนสมาธิหลุดทำให้ซาวาคิตะกลัวซากุรางิไปเลยส่วนการป้องกันนั้นถือว่าสุดยอดจนขนาดรุคาว่าเองก็ยังไม่สามารถผ่านซาวาคิตะไปได้จนรุคาว่าต้องยอมเปลี่ยนแนวการเล่นและเล่นแบบส่งลูกให้เพื่อนร่วมทีมทำแต้มถึงจะพอต่อกรกับซาวาคิตะได้แต่ในการดวล1 ต่อ 1ก็ไม่อาจทะลวงซาวาคิตะไปได้ในตอนนั้นซาวาคิตะเล่นรุคาว่าสเละเทะจนไม่เหลือชิ้นดีเลย
จุดเด่นของซาวาคิตะก็คือ
การ jump shoot ที่สุดแม่นความไวในการวิ่งและความเร็วที่เหมือนจะเร็วที่สุดในเรื่องความเก่งด้านการบุกที่ไร้คนป้องกันและการป้องกันที่ยากจะมีคนผ่าน และยังมีท่าไม้ตายเอาไว้หลบบล็อกอย่างลูกชูตเตี้ยแต่แมะแชะที่ซากุรางิเป็นคนตั้งที่เอาไว้หลบบล็อกของซากุรางินั่นเองจุดอ่อนของซาวาคิตะก็คือสมาธิสั้นเพราะการดวลเดี่ยวมาตลอดและจุดอ่อนอีกอย่างของซาวาคิตะก็คือซากุรางินั่นเองที่ทำให้ซาวาคิตะเสียสมาธิเพราะการเล่นของซากุรางิที่คาดเดาทางไม่ได้และซาวาคิตะเองยังมีนิสัยขี้แงร้องไห้ง่าย ก็จบไปแล้วสำหรับผู้เล่นอันดับหนึ่งของประเทศที่เคยตบทั้งรุคาว่าและเซนโด และผู้เล่นทุกคนในอินเตอร์ไฮถ้าใครอยากให้ทำประวัติของใครหรือนักบาสคนไหนเม้นไว้ใต้ล่างคลิปได้เลย แล้วเราจะพยายามทำให้ครบทุกคอมเมนต์อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งทิ้งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปได้เลย